สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมจะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ นี่จริงแล้วว่ามันอัปเดตตั้งแต่ 2.1.1.0.6 นะครับผมอัปเดตแล้วนะ แล้วก็แน่นอนผมแบบไม่ได้อัดคลิปเนาะ ผมอัดคลิปไปแล้วแหละนะผมนะ คือตอนที่ผมเล่น spy ผมก็ไม่ได้บอกเงี้ยว่าอะไรมานั้นอะแต่แน่นอนครั้งนี้เราจะมาบอกว่าเขา Hero Strike The Falcon 2 เนี่ยมันอัพมัน คือชื่อมันก็กลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วครับผม ก็คือชื่อแรกๆของมันนะครับผมตั้งแต่ที่ตัวเกมมันเปิดออกมานะผม ชื่อมันก็คือชื่อนี้ครับ เนี่ยกลับมาใช้ชื่อเดิมอีกแล้วนะครับผม ชื่อเดิมตอนที่มันแบบ เพิ่งเปิดตัวนะผม ตอนนั้นยังเป็นแบบมุมมองบุคคลที่3อยู่นะครับ ถ้าใครติดตาม Team Fortress 2อยู่เนี่ย Team of Fortress 2 Mobile อยู่เนี่ย คือก็จะรู้นะครับว่า เนี่ยมัน คือชื่อเดิม คือมันใช้ชื่อเดิมนะครับผม คือมันก็คือชื่ออันนั้นแหละครับผม TF 2 EM นะครับผม TF 2 EM นะครับผม TFF 2 EM จะอย่างนี้กัน เพราะว่ามันมีคำว่า off ด้วยไงF 2ตัวไปเลย เข้าใจนะ มีเสียงพัดลมแทรก มีเสียงพัดลมแทรกเข้ามาผมไม่เป็นไรนะ โอเค คือ TFF 2 EM นะผมก็คือ Team of Fortress 2 EMUATOR Mobile ครับใช้ชื่อเดิมนะผม ตั้งแต่ที่มันเพิ่งเปิดตัวนะผมนะใครก็ไปดูช่องพี่อาร์มกูไทยได้นะครับผม ช่องอาร์มกูไทยได้นะผม อัปเดตแล้วนะ ขอบอกก่อน แต่ให้ดูเลยเนี่ย อัปเดตแล้วเนี่ย เดี๋ยว 2.1.6.2 มาอัปเดตอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงก่อนนะ ถอดกระดิต้อง ก่อนนะ เดี๋ยวผมมาดู มันอัปเดต 1.0.1.6 มันคืออะไรวะ แป๊บนึงก่อนนะ ขอ เวลาสักแป๊บหนึ่งนะผมมันจู่ๆ ผมแค่จะมาบอกเฉยๆว่ามันใช้ชื่อเดิมนะจู่ๆก็ ไปเจอว่ามันอัปเดตเวอร์ชั่น 1.6.2 1.6.2 โอ้ย 1.6.2 เอ้ยเชี่ย อัปเดตแล้วนึกว่า คือง่ายคือผมดูตรวจดูทุกวันอะ คือก็ไม่ตรวจดูทุกวันขนาดนั้นนะผมก็จะมีการมาดูมากบางครั้งบางคราวครับผมว่า เกมอัปเดตแล้วหรือยังในวันนั้นหรือว่าเกมหายไปหรือยังในวันนั้น ก็ จะชอบมาดูแบบนี้ตลอดนะ แล้วก็ครั้งนี้ผมแค่จะมาบอกว่ามันเป็นชื่อไอ้นี่เฉยๆมันเกิดอะไรขึ้นโอเคเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตในคลิปหน้าแล้วกันครับผมแค่ผมมาบอก เฉยๆนะว่า เกมเนี้ยมันอัพมันแบบชื่อมันกลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วนะครับผมขอบอกก่อน แค่แหละครับบ๊ายบาย